สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 28 มกราคม 2568 นะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับวันละ2รอบนะครับหุ้นนิเคอินะวันละ2รอบนะครับรอบเช้า ก็คือรอบนี้นะครับ 9:30 นนะรอบบ่ายก็ บ่ายโมงครึ่ง นะครับวันละ2รอบ2คลิปนะครับ นิเคอิเช้าบ่ายนะครับครับตามนี้เลยครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะช่อง vip tammada ก็จะมาเน้นให้ทุกท่านได้โชคดีโชคดีกันนะครับเดินดีพอสมควรนะประมาณนี้เพียงแต่ว่าระวังตัวรองเท่านั้นแหละระวังตัวรองนะครับอันนี้นะครับมาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับครับเตรียมจดเอาเลยนะครับทุกตัวนะจดเอาทุกตัวแล้วเข้าไปเลือกอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้3 4 5เน้นที่4กับ5รอง3นะ4 5 3 4 5 7 8 9 0เรียงกันไปเลยนะครับ3 4 5 7 8 9 0ชุดวินนั่นเองนะมันชอบมา3ตัวบนนะจากไปนะครับครับไม่ชอบตัวไหนก็ตัดทิ้งไปนะครับส่วนมากตัวที่ตัดทิ้งนั่นแหละมันจะมาชอบเป็นอย่างนั้นทุกทีเลยประมาณนี้นะครับ ไม่รู้เป็นอะไร เป็นเลขนะครับ 4774 4884 4994 4004 4334นะครับ5775 5885 5995 5005 5335นะครับแบบนี้เลยนะครับชนชอบค่อยนำไปใช้นะไม่ชนไม่ชอบก็รุ่นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับตามนี้นะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ก็ประมาณนี้พบกันใหม่หุ้น นี่คือบ่ายนะครับสำหรับเราเช้าขอให้ลองท้องไว้ก่อนนะครับเท่าไหร่ก็ดีหมดนะขอให้โชคดีเฮงๆนะครับมาเด้งบนล่างนะครับโชคดีโชคดีประเดิมดีก็ดีไปตลอดทั้งวันนะประมาณนี้ ครับตามนี้นะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ